เอกกี้ซียูสวัสดีครับเพ่เพ่เอาเนี่ยจำเจ้ากูเศร้าดูดีเอามาด้วยมาด้วยฮะอะไรเจ้าทำจะพาคอยทำยัง
เจ้านี้เข้าบ้านแล้ว คือ โน่น
อะไรคือนู่น
ฝนตก
ไหน
ฟ้ามืดมาแล้ว
ยังไม่มาเลย
โน่น
ไหน
โน่นมืดตื้อมาโน่นน่ะ
โอ้ย ไม่น่าตกหรอกเอ้ยไม่มีอะไรเสียงแค่นี้เอง
ฟัง อย่าฟ้าร้องแล้วนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอาไว้นี่แหละไว้นี่แหละ
มันวาง ฮะ
คุณจะทำอะไรนี่เหรอ
ผมจะเอามันเข้าร่ม
เฮ้ย
ผมสงสารมัน
เราโชว์ให้เห็นว่าเครื่องซักผ้าเราอะทนทานแค่ไหน
แต่ว่ายี่ห้อนี้
ตากแดดตากฝนก็ไม่เป็นไร
ยี่ห้อนี้ยอมรับเลยนะ
ใช่ไหม
ตั้งแต่ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าเครื่องแรกของผมเลยนะ
โอ้โห
แล้วผมซื้อ ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าผ่อนหรือว่าสด
กี่ปี
เพราะว่าผ่อนไอ้เครื่องเนี้ยผ่อน น่าจะผ่อน
เออ
ตั้งแต่ผมจบม หก มา
โหเกือบ
ตอนนี้ผมอายุสามสิบเอ็ดสาม
เกือบสี่สิบปีแล้วเครื่องนี้
ถ้าผมจบม หก เท่าไหร่กี่กี่ปีไม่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 ถึงขนาดนั้น
บอก ก็ประมาณสักยี่สิบปีเราเราเรายี่สิบปี ใช่ไหมประมาณนั้นนะบวกลบสิบกว่าปี
สิบกว่า
เออ
ไม่ถึงยี่สิบ
เคยซ่อมไหมนี่เคยซ่อมไหมนี่
ไม่ไม่ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
และที่สำคัญมันมันอยู่มันอยู่แบบนี้นานแล้ว
อยู่แบบนี้นะ
ตั้งแต่ผมเช่าห้องอยู่มันก็ตากแดดอยู่ระเบียงห้อง
เนี่ยนะ
ย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ตามไอ้ตัวเนี้ยจะตากแดดอยู่ตลอดเลย
โอ้ ตายแล้ว
ไปอยู่ที่กกอกก็ตากแดดอยู่ที่จำปาดงก็ตากแดด
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาอยู่ที่บ้านผมตากทั้งฝนตากทั้งแดด
โอ้ย เออ อย่าเอาเข้าเลย
ฮะ
เดี๋ยวเอาเข้าเดี๋ยวมันจะเสีย
ไม่รู้มันทนได้ยังไงนะ
ค่อยว่าถ้าจะเอาเข้าเดี๋ยวมันเสียได้นี่
แล้วมันไม่ไม่พังเลยนะ
เออเนาะ
มันใช้ดีมากเลยนะรุ่นนี้นะ
ดูสภาพพี่น้องเอฟ
เออ
ซี ไม่น่าเชื่อว่านี่คือ
อันนี้อันอันนี้โดนฝนเมื่อวาน
<laughs> โอ้
ผมเอาอันนี้มาคลุม
โอ้ โอ้
ผมก็เลยเอามาปิดไว้ปกติมันสะอาดกว่านี้เอออย่าไปดูมันขนาดนั้น
อืมเอา อืม เอาไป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 อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะแยะอย่าเยอะแยะไปไป
อ่ะคุณคุณถือถือถือกล้องให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมลากกลับมันมีล้อ
เอา เอาลากเอาเหรอลากได้เหรอ
ไม่ต้องยกมันมีล้อ
โอ้ นึกว่าจะให้ช่วยยก
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้อง
เอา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 ทางนั้นเอาเยอะเฮ้ย
นี่
โอ้
นี่มันมีล้อ
โอ
ผม้ทำล้อใส่ให้มันอยู่
คุณคุณอย่าไปโดนร้อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวคุณโดนร้อนนะระวังนั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
เออแอบ ห้าบาทสิบบาทก็เอานะครับ <laughs> นะครับระวังโดนล้อระวังโดนล้อ เออเอา
เอ้ยโอ้โห
ยกพี่น้องหู
ไม่ได้ไม่ได้ต้องลากทางนี้ละ
ได้ไหมเอา เอา
นั่งไงลูกไปช่วยแล้วนะ
เอา
ตาลูกเธอช่วยแล้วนะ
เออเอาอึ๊บ อืมเอาเออเอา
โอ้
สวย โอ้โหหู ไปเองก็ได้
ใช่
โอ้โห
เครื่องซักผ้าไปเอง
มันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้ว
โอ้ยยอ
พอเถอะ
ดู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 ไป
เอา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 
โอ้
โอ้ย คอยว่าหอดขั้วพละมั้งนี่ ไปเอาไปทางไหนนี่อ๋อยังไม่ไว้ทางนู้นบ่
ข่าวดีแจ้งข่าวดีเลย
ข่าวดีคือ
อ่า ฝากถึง เอ่อไม่ไม่ฝากดีกว่า ก็แจ้งข่าวดีเครื่องซักผ้าอันนี้
อ๋อ
ในที่สุดมันก็มีบ้านอยู่ แล้วก็มีหลังคาหลังจากนี้ไปมันจะไม่ต้องตากแดดตากฝน
โอ้ มีแล้วบ่มีแล้วโอ้อ่ะยะ
นี่ก๊อกน้ำมาดูมาดูใกล้ๆนี่
เอาเอาเอา
นี่
ไหน
นี่ ผมทำก๊อกน้ำให้มัน นี่ผมจะวางมันไว้ตรงนี้
อ๋อ
ให้มันอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็ต่อก๊อกนี้ใส่เครื่องซักผ้า
โอ้โหยะ
แล้วก็ท่อน้ำทิ้งผมก็นู่น
ปืด
โยงไปใส่ท่อนู้นอันนั้นคือท่อน้ำทิ้งน้ำ
โอ้
เอออันนั้นอันนั้นอย่าอย่าดูถูกนะน่ะ ผมเอาท่อลงไปห้าท่อนนะ
โอ้เพื่อเป็นท่อน้ำทิ้ง
ลึกมากเลยเพราะว่าเอารถแมคโครจก
โอ้ โอ้
นะ อันนั้นไม่ได้ขุดเองรถแมคโครจกให้
โอ้เอา จกให้เลย
จกให้แล้วก็หย่อนลงไป
โอ้โอ้โอ้สุดยอดเลย
เออ เพราะฉะนั้นใน เอฟ ซี ผมจะต่อท่อน้ำทิ้งไปนู่น
เออ
นี่เครื่องซักผ้าจะอยู่ตรงนี้
อ่า
แดดไม่โดนโดนอยู่นิดหน่อยนี่นี่นี่
อ่าอ่า
มันจะโดนอยู่ตรงนี้น้อยเดียว
ล่าล่าสุดก็ ดีใจด้วยนะไอ้หนูเอ้ย
เออ
ได้เข้าร่มแล้ว
เออดีใจด้วยแต่มันทนจริงอะไรจริงนะ
<laughs> เห็นเองมานานแล้วยืนตากแดดตากฝนกรำแดดกรำฝนอย่างนั้นนะ
โอ้ยลูกเอ้ยลูกคำลูกคุณ
เออเอาสุดยอดเออสุดยอดจริงๆ
ลูกเทวดา
เออเอา
ว่าอันนี้ถือว่ามันค้ำคูณได้เนาะ
รุ่นไหนนี่รุ่นไหนอย่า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 เอ่ยชื่อเขา อย่าเอ่ยชื่อเขาอย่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 า
มันรุ่นอะไรไม่รู้นะไม่รู้แต่ว่ามันใช้ดีนะ
รุ่นอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
อืม
โอ้ยี่ห้อดีทนมากเลย ข้างในยังเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ข้างในยังสวยอยู่นะ
โอ้ น่านะน่าไปนี่กี่กิโลนี่
ห้ามั้ง
ห้ากิโล
ใช่ไหม
ถ้าไม่น้อยจัง
ไม่รู้อ่ะกี่กิโลไม่รู้
คุณรู้บ้างไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
งั้นรู้แล้วไม่แล้วคุณก็บอกว่าไม่รู้สิคุณจะตอบทำไม
มัน ผมก็ตอบไปไม่งั้นแหละ
โอ้ยมันตอบไปงั้นไม่ได้มันผิดก็บอกว่าไม่รู้
ใช้ดี
เดี๋ยวผมดูให้ เจ็ดจุดห้ากิโลนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเห็นแล้วนี่
ไหนอ้าวนี่เห็นไหมนี่
นี่เออ
นี่
เออ
นี่ก็มีฉลงฉลากเขาไว้อยู่นี่
เออ
เออโอเคแนะนำตัวนี้เอาไปใช้ได้เลยตากแดดตากฝนทนทาน
ใช้ดีใช้ดี ใช่ใช้ดี
อ่าสุดยอดนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่าโอเค
ไม่เคยซ่อม
อืม
อืมแล้วก็ไม่มียานไม่มีอะไรใส่พานอะไรให้ดีตลอด
เอา อืมอืมอืม สุดยอดเนาะ
อ่ะก็เอาเข้าร่มเรียบร้อยนะเอฟซี
เอา เอจีซียูฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ผมก็